พลเมืองไทยทุกคน ที่รับฟังรับชมอยู่ครับ วันนี้ ต้องแต่งชุดสีขาวดำ ถามว่าทำไมแต่งชุดสีขาวดำ เพราะผมตั้งใจจะไว้ทุกข์ให้คนบางกลุ่มบางประเภท โดยเฉพาะ นักการเมืองเลวๆ และ คนเชื้อชาติไทย คนสัญชาติไทย แต่สัญชาติควาย ที่ไม่มีสมองไม่ใช้สมองแล้วไปเลือกนักการเมืองเร็วๆเข้ามาบริหารท้องถิ่นบริหารประเทศ แต่งกายไว้ทุกข์ให้มันหน่อย แล้วหลังจากนี้เนี่ย เราจะปลดทุกข์แล้ว เพราะ เราจะมีพี่น้องที่เป็นคนเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยแท้ๆและเป็นคนสมองคนไม่ใช่คนสมองควาย มาช่วยกันเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองครับ ผม เมื่อกี้หลังจาก ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาแก้ พิจารณาแนวทาง สร้างสันติภาพในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือที่เขาเรียกกันทั่วไปว่าคณะกรรมการพิจารณาแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มา หลังจาก นำเรียนข้อมูลข้อเท็จจริงให้กับคณะกรรมาธิการได้ทราบแล้วก็บอกผมขออนุญาตเขาถามขออนุญาตไปไปไหนยังไม่เลิกประชุมบอกขออนุญาต เลิกประชุมก่อนเพราะผมมีนัดกับพี่น้องที่นี่ ผมมีเรื่องที่ เรื่องแรกที่จะนำเรียนพี่น้องคือ หลายคนอาจจะสงสัยว่าสุไหงโกลก อำเภอชายแดนที่มีความเจริญทางเศรษฐกิจมากที่สุดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันเกิดอะไรขึ้น ที่ที่ว่าการอำเภอโดนระเบิดโดนถล่ม แล้วไม่สามารถตอบโต้อะไรกับโจรเลย เมื่อกี้ผมนำเรื่องนี้บอกกับ ที่ประชุมกรรมาธิการ ว่า ขออนุญาตนำเรื่องสืบเนื่องจากการประชุมเมื่อวันศุกร์ ที่ผมนำเรียนไป นำข้อเท็จจริงที่เกิดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า ไอ้ที่คุณตั้งธงมาบอกเพราะมันเป็นความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมหรือเรื่องประวัติศาสตร์บอกเรื่องนั้นมันไม่จริงหรอก สาเหตุสำคัญของปัญหาคือความไม่เป็นธรรมในสังคมกับการทุจริตคดโกงของเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมทั้งนักการเมืองเร็วๆ เพราะ แต่ดั้งแต่เดิม เราอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข พี่น้องทุกศาสนาไม่ว่า จีนไทย อิสลามพราหมณ์ฮินดูคริสต์ ไม่เคยมีเอาความแตกแยก มาสร้างปัญหาให้เกิดความขัดแย้งและความรุนแรง แต่ทุกคนอยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วไม่เคยมีปัญหา มันเพิ่งมีปัญหาขึ้นมาก็เมื่อไอ้หน้าเหลี่ยมมันเป็นนายกรัฐมนตรี และมันสร้างความแตกแยกสร้างความขัดแย้งและสมุนบริวารของมันที่เป็นนักการเมืองเป็นริ้วล้อ ฉวยโอกาสเอาความแตกต่างทางการแต่งตัวทางวัฒนธรรมทางประเพณี มาสร้างความขัดแย้งเพื่อสร้าง ขัดแย้งสร้างความแตกแยกเพื่อสร้างความสำคัญให้กับมันแล้วให้คน ไปเลือกมันมาเป็นนักการเมืองช่วยขายชาติจนปัจจุบัน นี่ปัญหานี้ต่างหากแล้วผมก็นำเรียนว่า ตั้งแต่สมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านั้นเนี่ยสมัย ท่านหม่อมคึกฤทธิ์เนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องกบฏตูทรงยอมีความรุนแรงปะทะกันเพราะความไม่เข้าใจกันและพลเอกเปรมต้องตั้ง สอบตมา และส่งผอ.สบตคนแรกคือนายเจริญจิตณสงขลาไป และ ให้นโยบายกับนายเจริญจิตณสงขลาว่าคุณเจริญจิตงานแรกที่คุณจะต้องทำคือ ต้องไปจัดการกับคนของเราที่ไม่ดีก่อน คือจัดการกับข้าราชการโกงข้าราชการเลวที่ใช้อำนาจไม่เป็นธรรม ทุจริตคอร์รัปชันแล้วไปรังแกประชาชนทุกศาสนาให้ประชาชนเขาเดือดร้อนและเป็นเงื่อนไขให้ฝ่ายตรงข้ามเอาเป็น เงื่อนไขมาขยายความขัดแย้งในสังคมสร้างเงื่อนไขสงครามประชาชนขึ้นจนเป็นปัญหา ท่านเจริญจิตไปอยู่สามเดือนแรกท่านเจริญจิตจัดการกับข้าราชการที่ไม่ดีสามร้อยกว่าคนทั้งไล่ออกจากราชการดำเนินคดีอาญาย้ายออกนอกพื้นที่ หลังจากนั้นสอบตกลายเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนเขาเชื่อเขาศรัทธา แล้วก็ทำงานได้ผลมาตลอด มาถึงยุคท่านอนันต์อนันตกูล ยุค ท่านประกิตอุตโมท ยุค ท่าน นิพนธ์ ท่านนิพนธ์ ท่านบุญยพัทโล ยุค อ่ะ นิพนธ์บุญชัตโลประกิตอุตโมท แล้วมา จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆกองกำลังติดอาวุธเกือบหมดแล้วครับ พี่น้องประชาชนจากพูดอ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้ไม่เข้าใจภาษาไทยและตกเป็นเบี้ยล่างข้าราชการรู้อ่านเขียนภาษาไทยได้และมีทัศนะที่ดีคติที่ดีต่อกัน ปีสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองสถานการณ์ยัง สงบเรียบร้อยกองกำลังติดอาวุธของฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าพูโร บี เอ็น บี เอ็น พี พี หรืออะไรก็ตาม เหลือไม่ถึงสองร้อยคน อยู่แต่บนเขาลงพื้นราบไม่ได้อาศัยอยู่แค่เทือกเขากูนุงจูนองกับเทือกเขาบูโร แต่สุดท้าย เพราะไอ้วลีโจรกระจอก อุ้มฆ่ามันหรือฆ่ามันไม่เท่าไหร่มันก็หมด นายมอบให้ผมทำเถอะแล้วหลังจากนั้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อุ้มฆ่าเกิดเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงโดย ไม่ดูความถูกต้องหรือความไม่ถูกต้อง สุดท้ายโจรกระจอกมันก็แปลเป็นโจรปล้นอาวุธ ในค่ายปีเหลง เป็นโจร ที่มาผลักดันให้คนไปตาย ด้วยน้ำมือของ นายกรัฐมนตรี ที่ไร้สมองคิดเป็นอย่างเดียวคือเรื่องโกงให้กูรวย แล้วก็ไปสั่งการและเกิดความรุนแรงขึ้นมาคนรับบาปคือแม่ทัพภาคสี่ และเป็นปัญหาให้ เกิดเป็นเงื่อนไขทุกวันนี้คือเหตุการณ์ตากใบเหตุการณ์กลือเซ เหตุการณ์ปล้นปืนปีเหลง แล้วมันก็ลุกลามสุดท้าย แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เพราะ วันนี้ผมพูด ต่อเนื่องจากเมื่อวันศุกร์พูดในที่ประชุมบอกช่วยบันทึกไว้แล้วนี่เป็นเรื่องจริงแล้ว สังคมจะต้องรับรู้ว่า ไอ้สาเหตุที่มันเกิด ง่อยเปรี้ยเสียขา โจรมาหยามน้ำหน้าถึงที่ว่าการอำเภอแล้วไม่มีนายอำเภออยู่ ไม่มีปลัดอำเภออยู่บัญชาการมีแต่อส ไม่กี่คนและโดนระเบิดโดนยิงตายไป ทั้งโรงพัก มีกองกำลังที่ จะปกป้องโรงพักยังไม่ได้ทั้งที่ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลามีเหตุการณ์ตอบโต้โจรไม่ได้ปิดล้อมจับโจรไม่ได้ นั่นเพราะ ความเน่าเฟะ ความเลวร้าย ของระบบราชการ ซึ่งเมื่อมีเหตุการณ์ หลังจากปีสี่สี่ สี่ห้าเป็นต้นมา สี่หก สี่เจ็ดรุนแรง มีการส่งข้าราชการที่คิดว่าเป็นข้าราชการ หนุ่มไฟแรงโครงการฟาสต์แทร็กส่งนายอำเภอที่ไม่มีประสบการณ์เลยแต่เขียนเก่งโม้เก่ง เด็กนาย ไม่ต้องรอรุ่นบรรจุแต่งตั้งออกมาจากโรงเรียนนายอำเภอคนอื่นก็รอกันห้าปีหกปีกว่าจะเป็นนายอำเภอส่งพวกนี้ไป ทำงานบอกเป็นนายอำเภอฟาสต์แทร็ก แต่ไม่มีอะไรจะมาตรวจ วัด ผลงาน ไม่ว่าจะ ไปอยู่แล้วเหตุการณ์รุนแรงยุติลงหรือไม่ลดน้อยลงหรือไม่ความเข้าใจระหว่างประชาชนทุกศาสนาดีขึ้นหรือไม่ ไม่มีตัวชี้วัดอะไรทั้งนั้น นั่งคิดอย่างเดียวผู้บังคับบัญชาบอกเออไปแล้วมันต้อนรับกูดี มันมารายงานที่จวนรายงานที่ศาลากลางจังหวัดรายงานในที่ประชุมดีมาก มันจะโกหกตอแหลยังไงไม่เกี่ยว ให้มันขึ้นโตมาเรื่อยๆ แซงหน้า คนที่ทำงานจริงซื่อสัตย์สุจริต แล้ว ผลที่มันเกิดขึ้นคือ ครั้งหนึ่ง เรามีพระ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการ พัสดุ เขามีวิธีการจัดซื้อจัดจ้างในแต่ละโครงการมีเงื่อน มีกรอบวงเงินไว้ว่าวิธีการไหนใช้วิธีตกลงราคาวิธีการไหนใช้สอบราคาประกวดราคาใช้วิธีพิเศษหรือกรณีพิเศษ มันก็รวมหัวกันทุกส่วนราชการโดยการนำของสปต.ขอเปลี่ยนยกเว้นระเบียบสำนักนายกว่าโดยการพัสดุ บอกในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับสี่อำเภอในสงขลา มีปัญหาเรื่องความมั่นคง ให้ยกเว้นวิธีอื่นหมดให้ใช้วิธีพิเศษหรือวิธีกรณีพิเศษเท่านั้น สุดท้ายเป็นไงครับ ตั้งราคากลางสูงลิ่ว เอาคนของตัวเอง มาแบ่งกันกินแบ่งกันทำ มีแต่เรื่องโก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 งจนสปต.ที่เป็นหน่วยงานที่เป็นที่พึ่งทางการเมืองทางความเป็นธรรมทาง หน่วยงานหลักในการปฏิบัติการจิตวิทยาสังคมกลายเป็นหน่วยงานโกงที่ผู้บริหารสปต.ต้องเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยขึ้นศาลกันอยู่ทุกวันนี้เรื่องทุจริตการจัดซื้อจัดจ้าง และงบประมาณที่ลงไป ตั้งแต่ปี สี่หกสี่เจ็ดมาจนถึงปัจจุบัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน กว่าล้าน ผลที่ได้คือ มีคนตาย ทั้งฝ่ายโจร ฝ่ายทางราชการและคนบริสุทธิ์ ชาวบ้านที่ทำมาหากินสุจริต ซึ่งมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าศพ มีคนบาดเจ็บ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคน ชาวบ้าน ที่ทำมาหากินสุจริตอยู่ไม่ได้ ไม่มีอาชีพไม่มีงานทำเพราะผู้ประกอบการ ถอนการลงทุนหมดคนว่างงานทำไง เอางบไป จ้างงานเร่งด่วนสุดท้ายจ้างงานผีชาวบ้านไม่รับตังค์แต่เจ้าหน้าที่รับตังค์แล้ว และมันเกิดเหตุอย่างนี้มันก็กลายเป็นเงื่อนไขให้ฝ่ายตรงข้าม ชี้นำประชาชนปลุกระดมชาวบ้านขึ้นมาบอก ข้าราชการสยามมีแต่โกงมีแต่กินรังแกชาวบ้าน รังแก พี่น้องมาลายูบอกมันไม่ได้รังแกเฉพาะพี่น้องมาลายูพี่น้องอิสลามหรอกมันรังแกทั้งพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูหมด แล้วผลจากการเอาบุคลากรที่มันไม่มีคุณภาพไม่มีจิตสำนึกไม่มีอุดมการณ์ ผมเคยบอกว่า ในที่ประชุมบอกผมแจ้งที่ประชุมประจำ ว่าแต่ก่อนเนี่ยห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อยู่ในการกำกับดูแลของสปต.ข้าราชการทุกคนที่จะไปทำงาน ต้องผ่านการฝึกอบรมปลูกฝังอุดมการณ์ปลูกฝังจิตสำนึก ให้รู้ให้เข้าใจเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมกฎหมายและ การวางตัวให้เหมาะสมการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งการทำงานเพื่อสร้างความเป็นธรรมในสังคมการทำงานเพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนไม่เขาถูกกดขี่รังแก หลักสูตรมันเจ็ดวันใครไม่ผ่านหลักสูตรนี้ไม่สามารถทำงานในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ และข้าราชการที่มีความสามารถพิเศษสามารถอ่านเขียนภาษายาวีได้ สื่อความหมายกับชาวบ้านได้ทำความเข้าใจชาวบ้านจะมีเงินค่าตอบแทนภาษายาวีเดือนละเท่าไหร่รู้ไหมครับ เดือนละห้าสิบบาทครับ เดือนละห้าสิบบาทเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ ข้าราชการบรรจุใหม่ ซี สาม เนี่ยเงินเดือนเดือนละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท แต่มันจะมีเงิน เงินค่าครองชีพเพิ่มอีกสองร้อยแต่ในในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะมีเงินยังชีพชายแดนภาคใต้เพิ่มอีกห้าสิบบาท ใครพูดยาวีได้ก็เพิ่มค่าภาษาอีกห้าสิบบาท นั่นคือเงินเดือนที่ข้าราชการ ซี สาม ที่ไปเป็นปลัดอำเภอแบบผมได้ แล้ว ทุกคนทำงานอย่างจริงจังเพราะทุกคนถูกปลูกฝังอบรมอุดมการณ์นี้สุดท้ายมาระยะหลังสปตทำอะไรครับ จัดฝึกอบรมเหมือนกันครับ ทุกหน่วยงานไปฝึกอบรม อบรมสองวันที่เหลือห้าวันไปไหนครับ เที่ยวเชียงใหม่ เที่ยวชายแดนเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ ค่าใช้จ่ายในการจ้าง ผู้ประกอบการจัดทัศนศึกษา เชื่อไหมครับมีเงินทอนกลับมาเนี่ยโครงการละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้อยู่ในพุงสุนัขที่ไหนไปหากันเองแล้วมันทำอย่างนี้หมดแล้วถามว่า ข้าราชการที่มีอุดมการณ์มันจะทำไง สร้างคนได้ไหมสร้างคนไม่ได้พอสร้างคนไม่ได้ผลที่เกิดขึ้นคือทุกอำเภอ ทุกโรงพักทุกส่วนราชการ มันจะมีเฉพาะเด็กนาย จำข้าราชการตำรวจยศสิบตำรวจเอกคนหนึ่งได้ไหมครับผู้หญิง มันมีความรู้ความสามารถมากเป็นกรรมาธิการทุก กรรมาธิการเลยในสภา แถมมีชื่อในกรมนในสตชส่วนหน้า เพื่อรับสิทธิกำลังพลรับเบี้ยเลี้ยงรับเงินเดือนหมดแต่ตัวมันจริงมา เปิดร้านกาแฟแล้วให้เรียกทหาร มาใช้ได้แล้ว ทารุณทหาร ที่เป็น สิบตรีสิบโทผู้หญิง จนเป็นเรื่องเป็นราวและมีปัญหากัน วิธีการอย่างนี้มีมากมายเลยครับในทุกส่วนราชการบรรจุกำลังพลไปแล้วหาประโยชน์กันไม่ไปทำงาน แล้วก็ไปเอาตำแหน่งไปเอาตำแหน่งก็กลับมาโตที่อื่น แล้วโตเร็วมาก ผมเลยบอกว่าโกลกสุไหงโกลกเป็นตัวอย่าง มันเป็นอำเภอที่มีผลประโยชน์เงินสีเทาทองมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนัน ของผิดกฎหมายชายแดนของหลบหนีภาษีศุลกากร แม้แต่กระทั่งพลุระเบิดดอกไม้ไฟ เพราะทางมาเลเขาไม่มี ราคาแพงมากถ้าเอาไปจากฝั่งไทยและสุดท้ายเหตุการณ์ล่าสุดสองปีที่แล้วอะไรเกิดขึ้นครับ โรงงานพลุระเบิดและชาวบ้านที่บุกเกตา บ้านพังคนตายไปเท่าไหร่ นายอำเภอที่เป็น นายทะเบียนอาวุธปืนท้องที่มีอำนาจในการออกใบอนุญาตในการกำกับดูแลไม่ใช่ออกอนุญาตอย่างเดียวรอ รับเงินจากผู้ไปขออนุญาตปืนกระบอกละสองหมื่นไม่ใช่ มันต้องตรวจสอบดูแลและพบการทำการทำความผิดทางกฎหมายที่อาจเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนโดยส่วนรวมมันต้องดำเนินการจับกุม ปราบปราม แต่ พลุระเบิดตรงนี้ หน้าที่โดยตรงของนายอำเภออำนาจหน้าที่ตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนและสิ่งเทียมอาวุธปืนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เอาคนผิดมาลงโทษจริงๆไม่ได้มีแต่แพะที่เป็นช่างอบต เอาผิดแค่ข้อหาไม่ดำเนินการตามพรบควบคุมอาคารตามอำนาจหน้าที่เท่านั้นเองครับ แล้วนายอำเภอได้บำเหน็จอะไรรู้ไหมครับ เป็นปลัดจังหวัดไปเรียบร้อย คนที่มาแทนก่อนจะเกิดเหตุ ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย เป็นกล้วยบ่มแก๊ส โตมาแล้วก็ส่งไปเป็นนายอำเภอสุไหงโกลกทั้งนี้แต่ก่อนนายอำเภอสุไหงโกลกต้องเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์อย่างน้อยเป็นนายอำเภอมาอย่างน้อยสี่ปีห้าปีก่อน กำลังพลล่ะครับ ปลัดอำเภอที่ไปอยู่คนที่ทำงานจริง มันไม่โต หาประโยชน์ให้ผู้บังคับบัญชาหน่วยเหนือไม่ได้ให้หาประโยชน์ให้นายไม่ได้ก็โดนย้ายออกเอาคนที่สามารถ ไปเก็บเงินสีเทาทองไม่ใหญ่ซ่องการซ่องโสเพณีเพราะโกลกนี่ซ่องโสเพณีมากที่สุดครับ ซ่องโสเพณีบ่อนการพนันบ่อนออนไลน์อะไรทุกอย่าง มันอยู่ได้อสมีหน้าที่ทำอะไรครับ ก็รับใช้นายแบบนั้นแหละครับ การระมัดระวังที่ตั้งการป้องกันฐานการอะไรไม่มีเลย ก่อนหน้านี้มีนายอำเภอสุไหงโกลกคนหนึ่งเป็นข่าวดังเหมือนกันอีก เป็นนายอำเภอ แต่เรื่องมาแดงขึ้นมาเพราะว่าออกใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนให้กับพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ ออกใบอนุญาตพกพาให้เรียบร้อย จำนวนหลายร้อยกระบอก แต่มันย้ายมาได้ดีในสปต สุดท้าย มันไม่ได้ดีก็เพราะว่า ทาง ดี เอส ไอ ทางตำรวจปอท ทางปปงปปช เขาไปตรวจเส้นทางการเงินพบว่าไอ้นี่คือ เจ้าของเว็บพนันรายใหญ่ จนปัจจุบันนี้ยังไม่ไล่ออกจากราชการเลยครับยังช่วยราชการอยู่เลย อยากเห็นหน้ามันไปดูที่วิทยาลัยปกครองที่สำนัก อธิการวิทยาลัยปกครอง ไอ้คนนี้คือใคร แล้วผลมันเหมือนกันทุกอำเภอการคัดเลือกอส แต่ก่อนเขาต้องตรวจสอบประวัติ ทดสอบสมรรถภาพทดสอบความรู้อะไรทุกอย่าง ปัจจุบันไม่ต้องครับ มีอสหลายคนมาเล่าผมฟังผมถามว่าเฮ้ยเอ็งอยู่อย่างนี้อยู่ได้ไงวะถ้าสมัยเราเป็นนายอำเภอนี่เอ็งโดนไล่ออกไปนานแล้ว บอกเขาไม่กล้าไล่ผมออกหรอกครับนาย ผมจ่ายไปสองแสน ไล่ผมออกผมก็โวยนี่ มันเลยกลายเป็นช่องหลายอำเภอมีเหตุการณ์อย่างนี้ สุไหงโกลกก็มีอย่างนี้ สะบ้าย้อยก็มีอย่างนี้ มันกลายเป็นแหล่งชุมนุมอสที่มาจาก คนติดยา สะบ้าย้อยนี่ติดยาอยู่ในฐานจนยิงกันเองตาย ถามทำไมไม่คัดชื่อออกไม่ไล่ออก มันบอกกล้าไล่ผมออกหรือผมจ่ายไปสองแสนแล้ว ที่สำคัญมันมีสายโจรอยู่ เพราะโจรพวกนี้มันก็อยู่เสร็จมันก็รู้ ว่าปกติ ที่ผมพูดรวมถึงร้อยโทที่โดน ชุดซุ่มยิงยิงตาย ออกมาจากเช้าขึ้นมาออกมาจากฐาน โดนซุ่มยิงยิงตาย เราเสียใจกับการตายของเขาครับ แต่สำหรับคนที่ผ่านการฝึก เป็นหน่วยกำลัง ที่ต้องปราบปรามที่ต้องป้องกัน ที่ต้องรักษาเขามีรปจอยู่ไม่ว่ากองร้อยอสอไม่ว่าฐานที่ตั้งของทหารตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ว่า คุณตั้งฐานแล้วคุณอยู่แล้วคุณต้องลาดตระเวนระยะไกลนะ คุณต้องลาดตระเวนระยะไกลนะ คุณต้องถากถางพื้นที่ ที่ตั้งนะคุณต้องมียามคอยเหตุนะ มีรปจมีเวรยามมีการเตรียมพร้อมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วไม่ใช่เท่านั้นหน้าที่ของคุณต้องทำงานเชิงรุกด้วยคือการไปทำงานด้านการเมืองด้านปฏิบัติการจิตวิทยามวลชนและการหาข่าว มีใครทำบ้างไหมครับ เพราะมันเป็นพลเสื่อมพลติดยา พลสายโจร มันจะทำอะไรผู้บังคับบัญชาก็สั่งการอะไรมันไม่ได้เพราะไอ้สองแสนสามแสนตอนนี้ขึ้นเป็นสามแสนแล้วครับ มันค้ำคออยู่ไม่กล้าปลดมัน แล้วผลอะไรเกิดขึ้นตื่นเช้ามาละละเลยไม่มีมวลชนรอบฐานไม่มีแหล่งข่าวรอบฐานไม่มีใครคอยแจ้งเตือน หน้าฐานรกเรือ มีแต่ป่า กลายเป็นที่ซุ่มซ่อน แล้ว ซุ่มปฏิบัติการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ถึงเวลา มีกำลังหนึ่งหมวด นี่กำลังพลเล่าผมฟังเองบอกนาย ถามเฮ้ย เฮ้ยทำไมเองกลับมาลำปางได้ เองกลับมาที่อ๋อเวรพักผมครับเอ้าเวรพักอะไร บอกนายเขาแบ่งเลย หนึ่งหมวดให้อยู่ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวเท่าไหร่ครับ อยู่ครึ่งเดียวไม่ว่า ไอ้คนที่ไม่อยู่ บอกผมได้เบี้ยเลี้ยงได้อะไรเนี่ยก็แบ่งครึ่งให้นาย แล้วผมก็กลับมาอยู่บ้านอยู่กับลูกกับเมีย แต่ผมก็ยังได้ครึ่งหนึ่งผมได้สิทธิกำลังพลด้วยได้เงินทวีวันทวีคูณได้พสลได้อะไรเรียบร้อย ผมทำงานเกือบตายครับ กว่าจะได้ เพิ่มพิเศษสู้รบต้องไปยิงกระโจนต้องไปทำอะไรมา ได้แค่ สามรอบเอง สามรอบก็รวมแล้วไม่ถึงหมื่นครับ แต่ไอ้คนพวกนี้ไปอยู่ไม่ทำอะไรเลยไม่ต้องไปรบกับโจรแต่ได้เงินเพิ่มที่พิเศษสู้รบ แม้แต่อีนางตำรวจยศสิบตำรวจเอกนี่ก็เหมือนกัน มีพสลด้วยนะในเงินเดือนของมันน่ะ เดือนหนึ่งอ่ะสองพันกว่าบาท ปีเท่าไหร่สิบปีเท่าไหร่ครับ พอมันเกิดเหตุอย่างนี้เนี่ย